นำพาทุกท่านมาที่วัดสะบัวบ้านกอก ตำบลหนองแก้ว อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษครับ นำพาทุกท่านมาเบิงเรือเกรียงไกรราชครับ เป็นเรือขนาด ห้าสิบห้า ฝีพายครับ เมื่อนี้เป็นเมื่อแรกครับที่เกรียงไกรราชลงสู่น้ำครับ นำพาทุกท่านมาเบิงโตเรือ ความสมบูรณ์ของเรือ และสนามที่ใช้ทำการแข่งขันเรือยาวประเพณีในวันที่หนึ่งเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ นี่คือสนามแข่งขันเรือยาววัดสาบัวบ้านกอก และนี่คือเรือเกรียงไกรราชครับ นี่ครับนำลงน้ำเมื่อแรกครับ ให้ทุกท่านได้เบิงโตเรือ เบิงว่าเรือลำนี้จะเป็นจังใดในฐานะที่เป็นเจ้าภาพ จัดการแข่งขันเรือยาว และนี่เป็นเรือที่ต่อเติม เสริมแต่งทำสาวใหม่เสร็จสับเรียบร้อยหมาดๆครับ มื้อนี้มื้อแรกครับลง อืมลงน้ำมื้อแรกครับ มื้อนี้เป็นมื้อลงน้ำมื้อแรกครับ ตอนนี้ฝีพายกำลังฮึกเหิม กำลังนำท้ายเรือ หัวเรือมาต่อครับ เพื่อจะเริ่มซ้อมในมื้อนี้ครับ นี่ฝีพายครับ ฝีพายทีมงานผู้ดูแลเรือครับนำหัวเรือนำโขนเรือมาต่อครับ เพื่อจะเริ่มซ้อม เรือสภาพแต่งมาแล้วก็สวยงามครับ ฝีมือการแต่งก็เป็นฝีมือของนายช่างชุมชนบ้านกอกเองครับ โดยการดูแลของช่างออสหนองดินแดงครับ เพราะว่าฝีพายอยู่นี่แล้วก็ทีมงานผู้ซ่อมเรือครับ เคยไปเฮ็ดเรือ เคยไปเป็นลูกเรืออยู่กับช่างออสครับ ปีนี้บ้านกอกต้องการซ่อมเรือครับ ก็เลยให้ทีมงานนี่แหละครับ เป็นผู้ซ่อมเรือ ทีมงานชุมชนร่วมกับช่างออดเป็นผู้ดูแลครับ เรือขนาด ห้าสิบห้า ฝีพายครับ พร้อมเป็นเจ้าภาพและทำการแข่งขันในวันที่หนึ่งเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่าลืมมาเบิงและให้กำลังใจกันเด้อครับ นี่คือเรือเกรียงไกรราช เรือของชุมชนบ้านกอกครับ